เทคนิคในการติดตามทวงถามหนี้ ลูกหนี้ที่เป็นบริษัท กับลูกหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดา มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง จะบอกว่ามีความแตกต่างหลักสำคัญอยู่ที่รายละเอียดของงบการเงินที่บริษัทมี และลูกหนี้ที่เป็นบุคคลไม่มี วันนี้ก่อนที่เราจะทวงถามหนี้ เราจะดูกันก่อนว่าสถานะลูกหนี้ณปัจจุบันเป็นยังไง ถ้าลูกหนี้เป็นบริษัทท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลงบการเงินกับสถานะปัจจุบันที่ลูกหนี้เป็นอยู่ได้ ด้วยข้อมูลฟรีจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วท่านก็จะเห็นว่าสถานะยังดีอยู่ไหม รายได้ยังดีอยู่หรือเปล่า ทรัพย์สินที่มีมีอยู่บ้างไหมหรือไม่เคยมีเลย ที่สำคัญ วันนี้กิจการสถานะยังดำเนินกิจการอยู่หรือเปล่า เลิกล้างล้มละลายไปแล้วหรือยัง นี่มีช่องทางอีกมากมายให้เราเลือกกำหนดแผนในการติดตามทวงถามหนี้บริษัท แต่ถ้ามาเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดา วันนี้คุณมีข้อมูลของบุคคลธรรมดาที่เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการติดตามทวงถามอยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าคำตอบคือไม่มีเลย คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ มาร่วมกันหาวิธีจัดการกับลูกหนี้ในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่เหมือนกัน เรามีช่องทางและวิธีการอีกมากมาย เพื่อให้ท่านนำกลับไปใช้ได้เลยค่ะ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อประโยชน์ของคุณ มีแผนก่อนมีแผล